การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เสนอ ระบบผลิตไฟฟ้าในประเทศไทย ตอน โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน ทุกๆเช้าที่เราตื่นขึ้นมา พร้อมกับแสงอาทิตย์ของวันใหม่ ได้สัมผัสกับสายลมที่เย็นสบาย หรือวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสไปเที่ยวน้ำตกหรือลำธารเคยรู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้คือ พลังงานทดแทนที่สามารถนำมาผลิตไฟฟ้าได้ ดังเช่น 1. โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ เป็นการนำพลังแสงอาทิตย์มาใช้ผลิตไฟฟ้า โดยใช้แผ่นโซลาร์เซลล์รับแสงอาทิตย์แล้วเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยต่อเข้ากับเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าหรือระบบส่งไฟฟ้า 2. โรงไฟฟ้าพลังงานลม คือการใช้ลมมาผลิตไฟฟ้า โดยติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ท้ายใบพัด เมื่อความเร็วลมเหมาะสม ส่งผ่านแกนไปหมุนตัดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จึงทำให้เกิดกระแสไฟฟ้า 3. โรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก เป็นการใช้พลังน้ำจากในลำน้ำธรรมชาติ โดยใช้ปริมาณและแรงดันจากน้ำเพื่อหมุนเครื่องกังหันน้ำและเครื่องกำเนิดไฟฟ้า จึงได้ไฟฟ้าส่งออกไปใช้งานในระดับหมู่บ้านหรือชุมชนขนาดเล็ก โรงไฟฟ้าทั้ง 3 แบบ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้าพลังงานลม และโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก เรียกโดยรวมว่า โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน ซึ่งมีอยู่หลายแห่งในประเทศไทย โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนมีข้อดีและข้อจำกัดอย่างไร ข้อดีคือ เป็นพลังงานสะอาด ไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และใช้ได้ไม่มีวันหมด ไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจก เหมาะสำหรับใช้ในพื้นที่ห่างไกลไฟฟ้า และระบบส่งไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ข้อจำกัดคือ พลังงานแสงอาทิตย์และลมไม่มีความสม่ำเสมอ และได้กำลังผลิตน้อย ผลิตได้เฉลี่ยวันละ 5-6 ชั่วโมง พลังงานแสงอาทิตย์ต้องใช้พื้นที่ติดตั้งเยอะ พลังงานลมหาพื้นที่ที่มีศักยภาพเข้าถึงได้ยาก เช่น ตามช่องเขา ชายทะเล ต้นทุนสูง ในขณะที่ความต้องการไฟฟ้ามีมากขึ้น เรายังคงต้องมุ่งมั่นพัฒนาระบบผลิตไฟฟ้าต่อไปอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย